Living life every day, late at night, not okay.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคน แต่พี่หมอพูดก่อนแล้วกันเนาะ คือตอนแรกนะคะ มีความตั้งใจว่าจะทำคลิปภาพรวมเนี่ย แบ่งเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพเนาะ แต่สุดท้ายก็มานั่งทบทวนแล้วนะคะ คิดว่าทำภาพรวมแบบ รวมๆไปเลย แล้วแต่ไพ่เขาจะเล่าอะไรให้เราฟังนะคะ อย่างนั้นเลยดีกว่า เพราะว่าในแต่ละเดือนของปี หกแปด เดี๋ยวพี่หมอก็ต้องทำคลิป การงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพออกมาเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ไม่อยากให้มันดู ซ้ำซ้อนเยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งโจทย์ใหม่นะ เป็นภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่ไพ่เขามองเห็นเนาะว่าเป็นเรื่องราวสำคัญสำคัญนะคะ หรือว่า เรื่องที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นแล้วกันเนาะ ก็แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไร การงานการเงินความรักสำคัญแล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ มาดูกัน แล้วก็อาจจะเป็นไปในทิศทางประมาณไหนนะคะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่านี่พี่หมอยังไม่ได้เปิดนะ แต่พูดเอาไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเกิดว่าหน้าไพ่นะคะ เขามีคำทำนายเป็น อ่าเป็นไปทางลบ อ่า เนกาทีฟ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องท่องไว้เสมอว่า อันนี้คือคลิปดวงรวมนะคะ ทุกคนอย่าเครียดนะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันว่า ชาวราศีเมถุน แล้วก็ลัคนาเมถุนใน เดือน เอ่อ ไม่ใช่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ภาพรวมในปีนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรสำคัญสำคัญที่ควรรู้บ้างทั้งดีทั้งร้ายนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วพี่หมอขออนุญาตเหมือนเดิมเลย ขอเป็นตัวแทนของชาว ราศีเมถุนและลัคนาเมถุนในการเปิดไพ่ให้นะคะ มาดูกันว่าภาพรวมปี หกแปด เป็นยังไงบ้าง อ่า แปดเหรียญ เปิดด้วยไพ่ที่ อ่า เป็นพลังงานที่บวกนะ สำหรับพี่หมอไม่ได้แย่นะคะ อ่า หนึ่งถ้วย ไฮโรแฟนนะคะ โอ้ The Empress หนึ่งไม้ เท่าที่เปิดอยู่ตอนนี้นะ งานเด่นเงินเด่นรักเด่นนะคะ แม้กระทั่ง สุขภาพด้วยนะ พี่หมอว่า แปดถ้วย ควีนถ้วย สี่ถ้วยความรักเด่นจริงๆนะคะ แต่เด่นไปในทิศทางไหนเดี๋ยวพี่หมอจะบอก หกถ้วย และหกไม้ วู้จริงค่ะ เรื่องของ การงาน ความรักนะ แต่ว่างานเนี่ยมันก็จะส่งผลกับเงินหน้าไพ่ไม่ได้มี อิทธิพลของไพ่เหรียญที่พูดถึงความอู้ฟู่ขนาดนั้นนะ แต่ก็มองว่าการเงินในปีนี้ก็ไม่ได้แย่นะคะ ต้องอย่างที่พูดแหละ งานกับเงินเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันสำหรับพี่หมอนะ งานดีเงินก็ดีตามนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟังเรื่องไหนก็ดี ขอเริ่มที่ความรักก่อน เรื่องที่เด่นที่สุดที่ขึ้นอยู่ในหน้าไพ่ตอนนี้นะ พี่หมอมองว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนค่อนข้างโดดเด่นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ หลายๆคนเนี่ยใครที่คบหากันมานานแล้วนะคะ มีความแบบ ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ คู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน มีความแบบว่า อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปจนถึงการแต่งงานอะไรเงี้ย ที่ผ่านมาเนี่ยมองว่าเมถุนเองก็พูดคุยกับคู่ครองอยู่บ่อยๆนะคะ ว่าเออแบบเราคบกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่า มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะ เปลี่ยนสถานะจากแฟนเนี่ยมาเป็น อ่าคู่ครองคู่ชีวิตคู่แต่งงานสักทีได้หรือยังอะไรประมาณเนี้ยค่ะ บางคู่ก็อาจจะไม่คุยกันหรอก แต่ว่า ใช้คำว่าอะไรดีอะคบกันเนี่ยแบบรับรู้กันโดยอัตโนมัติเลยว่า คนคนนี้ก็คือคนที่เราจะเอาเขาเข้ามาเป็นคู่ชีวิตนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการ จะบอกว่าเรียนรู้กันไปก่อนก็ได้อะในเชิงความสัมพันธ์เป็นเรื่องนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวสร้างความมั่นคงอย่างเงี้ยด้วยก็ได้ค่ะ ในแต่ละคู่ก็อยู่ในเหตุผลที่แตกต่างกันไปเนาะ จะบอกว่ามาในปีนี้มีโอกาสสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ในลักษณะที่พัฒนาขึ้นขยับขึ้น แล้วก็เด่นเรื่องของการแต่งงานนะคะ ใครที่เป็นคู่แต่งงานแล้วก็สามารถอ่าแล้วยังไม่มีลูกนะต้องพูดนี้ด้วย เป็นคู่แต่งงานนะคะ ที่อยู่กินกันมานานแล้ว แต่งงานกันมานานแล้ว พยายามที่จะมีลูกกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีสักที ปีนี้มีโอกาส มีโอกาสที่จะเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีหลักๆในปีนี้เลยเรื่องความสัมพันธ์เนาะ part คนโสด part คนโสดเนี่ยถ้าเกิดว่าโสดแบบโสดสนิทเลยไม่มีคนคุยเลยนะพี่หมอมองว่าปีนี้ก็จะเริ่มต้นมีความสัมพันธ์นะคะกับใครบางคนนะมีคนมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้มีคนเข้ามาในชีวิตเรานั่นแหละค่ะนะเป็นคนที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะจะบอกว่าหลายคนเนี่ยมีเกณฑ์ว่าเป็นผู้ใหญ่ แนะนำให้รู้จักไม่ใช่การคลุมถุงชนนะไพ่พี่หมอมันไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่ามันฟีลเหมือนรู้จักผ่านทางผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่ที่เขา เอ็นดูเราอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากแนะนำคนคนนี้ให้เรารู้จักอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ เป็นจากญาติญาติก็ได้อ่าญาติญาติก็อยากให้เราเนี่ยแต่งงานมีครอบครัวสักทีก็พยายามทำทีแนะนำคนโน้นคนนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ ปรากฏว่าเป็นคนที่เมถุนเนี่ยรู้สึกเออถูกใจเหมือนกันนะคะก็จะสามารถพัฒนาเริ่มต้นพูดคุยกันได้ค่ะอันนี้คือ part ดีก่อนนะเดี๋ยวมันจะมีอุปสรรคนิดๆนะคะแม้แม้ไพ่จะสวยอย่างเงี้ยแต่พี่หมอมองว่ามันก็มีอุปสรรคอยู่สำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีนิดหน่อยนะคะต่อมานะ นอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วเนี่ยสิ่งที่เด่นต่อมาก็คืองานใช่ไหมที่พี่หมอบอกเนาะการงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมนะคะมองว่าปีนี้เป็นปีที่จะได้โอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะค่ะอ่ามีโอกาสดีๆเข้ามามากใครที่กำลังตกงานนะใครที่ ใช้คำว่าอะไร มองหางานใหม่อยากเปลี่ยนงานก็ได้อ่ะก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะในปีนี้นะจะมีจะมีงานใหม่เข้ามาหรือใครไม่ตกงานใครไม่ได้อยากเปลี่ยนงานแต่ว่าหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่เนี่ยรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วที่เราควรจะควรจะได้รับมอบหมายหน้าที่ที่มันแบบว้าวกว่านี้หรือว่าได้พิสูจน์ตัวเองมากกว่านี้ได้เป็นผลงานให้ตัวเองมากกว่านี้นะคะก็จะบอกว่าปีนี้ก็จะมีโอกาสได้เช่นกันนะคะถือว่าการงานก็ค่อนข้างตอบโจทย์ถ้าถาม หลายคนอยากรู้ว่าแล้วมันสามารถเป็นเกณฑ์แบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายนะอันนี้พี่หมอพูดก่อนนะคะขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของคุณในเรื่องการงานในปีหกแปดเนี่ยคืออะไรหลายๆคนก็มีเกณฑ์ค่ะนะมีเกณฑ์ที่จะทำได้บรรลุตามเป้าหมายนั้นค่ะแต่หลายๆคนเนี่ยเท่าที่มองในไพ่ก็ฟีลแบบว่าไปเรื่อยๆเน้นราบรื่นเน้นสบายๆเน้นคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป้าหมายคุณเป็นแบบนั้นนะไม่ใช่แบบต้องการการเลื่อนขั้นต้องการชื่อเสียงต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะได้ตามนั้นนึกออกไหมเออขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้อะไรนะคะเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่มันก็จะมีเกณฑ์แล้วก็ ในปีนี้นะคะ ข้อเอ่อไม่ใช่อีกหนึ่งเรื่องดีนะก็คือ เรื่องของ พี่หมอมองเป็นการพัฒนาตัวเองอะค่ะ มันเหมือนกับชาวเมถุนเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นแบบพอพอถึงสิ้นปีหกแปดคุณย้อนกลับมาดูตลอดทั้งปีอะคุณจะรู้สึกว่าปีเนี้ยคุณเป็นคนที่ เก่งขึ้น มีความสุขขึ้นอ่าประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าจุดเริ่มต้นในตอนต้นปีเป็นจุดหนึ่งใช่ไหมแต่พอปลายปีเนี่ยเดินทางไปถึงตรงนั้นเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกแบบนั้นค่ะเท่ากับว่าปีนี้ตลอดทั้งปีอ่ะมันเป็นปีของการพัฒนาตัวเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่เห็นว่ามันเป็นพอยต์ใหญ่อ่ะที่ มันเหมือนกับว่ามีประโยชน์กับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนทำให้เราเนี่ยรู้ว่าปีนี้เรามีทิศทางในแต่ละเรื่องยังไงพอเราคิดจะพัฒนาตัวเองอะอย่างเรื่องการงานเนี่ยค่ะอย่างที่พูดไปแล้วเนาะเรามีเกณฑ์เรื่องนี้นี่นี่เข้ามา ปรากฏว่าเดิมทีอะสมมติเป็นคนหางานใหม่นะพี่หมอพูดให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะคะคนที่กำลังมองหางานใหม่ หามานานมากตลอดปีหกเจ็ดเนี่ยยังไม่เจองานที่ใช่ยังไม่ได้งานที่ชอบนะคะปรากฏว่าในปีนี้เรารู้สึกไม่ได้แล้วเราหารูปแบบเดิมไม่ได้เราคงต้องเปลี่ยน เราต้องพัฒนาตัวเองหรือว่าเราจะต้อง ปรับเปลี่ยนสิ่งที่มัน สิ่งที่มันเดิมๆอ่ะเราต้องมองหาอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้มา อย่างเช่นคุณคุณรู้สึกว่าอ่ะคุณอยากจะสมัครเป็นเซลล์เนาะแต่ คุณก็หาแต่เซลล์ขายรถละกันอ่ะอันนี้พี่หมอสมมุติให้ฟังนะ คุณก็หาแต่งานที่เป็นเซลล์ขายรถอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ในปีหกแปดเนาะเอ๊ะหรือเราไม่เหมาะกับการจะเป็นเซลล์ขายรถ เราลองไปสมัครเป็นเซลล์ขายบ้านดูซิ ปรากฏว่าได้งาน แล้วคุณก็จะทำออกมาได้ดีด้วยนะเนี่ยแบบเนี้ยนึกออกไหมคือมันมันไม่ได้เปลี่ยนแบบ พลิกซ้ายเป็นขวาพลิกขาวเป็นดำขนาดนั้นค่ะแต่เหมือนว่าปรับนิดๆเปลี่ยนหน่อยๆเปลี่ยนจากเดิมนะคะทำอะไรให้มันใหม่ขึ้นมองอะไรใหม่ๆแล้วก็มีความกระตือรือร้นเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็ปีนี้หลายคนเนี่ยโดดเด่นเรื่องการแข่งขันหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าหน้าที่การงานของคุณนะคะจะต้องแบบมีคู่แข่งอ่ามีคู่แข่งนะมีอ่ะอย่างพ่อค้าแม่ค้าก็มีแหละคู่แข่งร้านตรงข้ามขายเหมือนกันอ่าหรือบางคนไปสอบสัมภาษณ์เนี่ย เขาเรียกเราไปสัมภาษณ์พอเดินไปถึงบริษัทเขาปุ๊บโอ้โหมาเรียงกันหน้าห้องรอสัมภาษณ์เป็นสิบอย่างเงี้ย นั่นเขาเรียกว่าเกณฑ์การแข่งขันนะคะหรือบางคนก็ไปสอบราชการอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมีในเนี้ยพี่หมอมีเห็นสายอาชีพครูอย่างนี้ด้วยนะสายข้าราชการครูนะคะสายเอ่อ อะไรได้อีกอะ งานที่เป็นงานเกี่ยวกับ งานข้าราชการที่เป็นงานเกี่ยวกับการบริการอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันต้องสอบแย่งตำแหน่งกันมาอะไรเงี้ยจะบอกว่าปีนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จถ้าเมถุนคนไหนฟังอยู่แล้วเป้าหมายของคุณเพราะเมื่อกี้พี่หมอพูดแล้วว่ามันต้องมีเป้าหมายก่อนเนาะถ้าเป้าหมายมีแบบเนี้ยเออสายอาชีพประมาณแบบนี้หรือไม่ต้องก็ได้แต่ว่ามีต้องไปแข่งกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษานะนั่งฟังอยู่ปีนี้อุ้ยหนูมี plan จะไปอสอบแข่งนู่นนี่นั่นคือได้ ได้หมดบอกเลยมันเป็นชัยชนะที่คุณสามารถลงมือทำได้ในปีนี้แต่มันจะต้องเกิดมาจากการที่เราเนี่ยพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเห็นไหมคำว่าพัฒนาตัวเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่ทุกคนจะมีเนาะเวลาเปิดปีใหม่มาเนี่ยเราจะชอบมีที่ว่าประมาณว่า โกของปีนี้อ่าเป้าหมายของปีนี้เราอยากทำอะไรอยากให้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะปรากฏว่าโกของชาวราศีเมถุนเนี่ยก็คืออ่าการไป อ่าการพัฒนาตัวเองก่อนอ่ะอยากจะพัฒนาตัวเองให้ตัวเองเนี่ยเก่งขึ้นดีขึ้นอยู่ในที่ที่ดีขึ้นประมาณนี้คุณจะได้มาหมดเลยแล้วข้อดีของคุณก็คือคุณมีผู้ใหญ่ support น้องๆนักเรียนนักศึกษาฟังอยู่เนี่ยคุณไม่มีเจ้านายหรอกแต่คุณมีคุณครูคุณมีครูบาอาจารย์นะคะมีใครที่คอย support สนับสนุนแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นปีนี้คุณนึกอยากทำอะไร คุณทำเลยอันนั้นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนใน part ที่ดีก็เหมือนกับความรักนะย้อนนิดนึงนะขออนุญาตย้อนอย่าง part คนโสดพี่หมอพูดแล้วว่าปีนี้เป็นเกณฑ์ที่มีโอกาสเนาะจะมีคน เข้ามาหาคุณหรือคุณไปเจอใครก็ได้นะคะผ่านผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ปรากฏว่าถูกอกถูกใจแต่ถ้าคุณไม่เริ่มต้นพัฒนาตัวเองเดิมทีบอกเลยนะเมถุนนี่ไม่สน เนี่ยเป็นแปดเหรียญอย่างเงี้ยเมถุนก็จะอยู่กับงานทำหาแต่เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออยู่กับรูทีนเดิมๆที่ตัวเองทำในแต่ละวันโสดก็โสดไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าพอปีหกแปดเนี่ยมันมีสิ่งเนี้ยเข้ามา ลำดับถัดมาก็คือคุณจะต้องพัฒนาตัวเองจากการที่คุณไม่สนใจเนี่ยมาสนใจก่อนเนาะเออเริ่มเริ่มทำให้ตัวหรือว่าบางคนเนี่ยใช้คำนี้ก็ได้ค่ะบางคนน่ะไม่ชอบดูแลตัวเองเลยเนาะไปแบบ จริงๆก็เป็นคนสวยคนหล่อคนนึงอย่างเงี้ยอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเป็นคนที่แบบว่ามีคนชอบก็ได้เยอะแยะไปแต่ว่าเราเนี่ยชอบทำตัวให้มันแบบ อ่าเหมือนกับว่าไม่ดึงดูดคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พัฒนาตัวเองก่อนจริงๆไม่ต้องเอาแค่หน้าตาก็ได้นะพี่หมอก็ไม่ได้อยากจะไปโฟกัสเรื่องหน้าตานะเอาแค่อุปนิสัยก็ได้ บางทีเราหน้าตาดีแต่เรานิสัยเสียอย่างเงี้ยใช่ไหมคนก็ไม่เข้านะคะปีนี้เรารู้สึกอยากพัฒนาตัวเองเพื่อดึงดูดคนเข้ามาก่อนหรือว่าเวลามีคนเข้ามาเนี่ยแน่นอนเราอยากจะทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะคิดว่าทุกคนเข้าใจ part นี้ของความรักนะ อ่ะเพื่อให้เขาเนี่ยสนอกสนใจเราอะไรก็ว่ากันไปนะคะหรือต่อให้เป็นคู่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะความสัมพันธ์เนี่ยมันก็อยู่มานานแล้วอะถ้าคุณไม่เติมอะไรเข้าไปเลยไม่พัฒนาให้ความสัมพันธ์มันแบบ อ่ะอย่างเป็นคู่ที่แบบว่าไม่ค่อยคุยกันอ่าหรือว่า เป็นอะไรที่อย่างที่เมื่อกี้ใช้ก็ได้ค่ะรูทีนเดิมๆเช้าตื่นมาทักทายด้วยข้อความเดิมๆสเต็ปเดิมๆอย่างเงี้ย มันถึงเวลาละที่เราจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ไปในเชิงอื่นบ้างนะเติมความหวานให้กันบ้างใส่ความเอาใจใส่ลงไปบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จแบบทุกทุกรูปแบบอะทุกเรื่องด้วยนะทุกบริบทด้วยทุกสถานการณ์ นะคะมันมีตรงนั้นอยู่หรือคุณไปชอบใครแล้วคุณมีคู่แข่ง บอกแล้วว่าปีนี้คุณแข่งอะไรเนี่ย คุณชนะเขาหมดแต่คุณต้องผ่านการพัฒนาตัวเองก่อน ประมาณนี้แค่นั้นเลยค่ะแล้วมันก็จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆนะคะปีนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อมาเรามาฟังอุปสรรคกันนะทุกเรื่องที่บอกว่ามีโอกาสเจอเมื่อกี้นะ มันมีอุปสรรคเล็กๆซ่อนอยู่นะคะไออย่างเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยพี่หมอมองว่าปีนี้มีโอกาสที่จะเจอหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับใครแต่จังหวะอะค่ะมันจะมีช่วงจังหวะที่ทำให้เราเนี่ยต้องเหมือนกับว่าอดทนรออ่ามันจะไปแบบ ช้าๆนิดนึงอ่ะประมาณนี้นะคะไปช้าๆไปตามขั้นตอนของมัน บางช่วงบางจังหวะของมันเนี่ยมันก็เลยทำให้ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบเหนื่อยๆเนาะเหนื่อยมากไปจนถึงระดับที่แบบว่าเกือบจะหมดไฟกับเรื่องนี้แล้วกดเอ่อเกือบจะ เกือบจะไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าคนโสดมีคนมาจีบใครติดต่อมาใครใครแนะนำให้ถูกอกถูกใจเขาแรกเริ่มเดิมทีนี่โอ้โหกระตือรือร้นพูดคุยนู่นนี่นั่นกันแต่แล้วอยู่ๆก็มันก็เฉยๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามคำตอบคำถามว่าทำไมเราไปรอดูในช่วงรายเดือนดีกว่ามันก็จะเห็นภาพชัดขึ้นว่าความรักแต่ละช่วงเป็นยังไงตรงนี้เขาไม่ได้บอกขนาดนั้นนะคะแต่บอกแค่ว่ามันมีโอกาสเจอจังหวะแบบนี้ได้ซึ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบถอดใจอะแต่ไพ่เขาบอกว่าถ้าคุณรอของคุณอยู่สวยๆหล่อๆเนี่ยเดี๋ยวความสัมพันธ์ที่คุณเริ่มเนี่ยมันก็จะค่อยๆกลับมาดีขึ้นเองนั่นเองค่ะ แล้วก็ปีนี้หลายคนเนื้อหอมนะอันนี้พี่หมอพูดตรงๆนะเท่าที่ดูเนี่ยไพ่เขาบอกว่าในเชิงความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาเราได้มากกว่าหนึ่งคนนะคะในหน้าไพ่ นะตอนนี้ก็เห็นหลายใบอยู่อ่ะมันมันมันมีอารมณ์เหมือนคุณมีคนเข้ามาหลายคนแล้วเขาต้องแข่งกันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อย่างที่พูดนะเราเนี่ยไปแข่งกับคนอื่นที่จะไปจีบคนนั้นคนนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้คุณต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้เข้าตาเขาคนนั้นในกรณีที่เขามาแข่งกันแย่งคุณอันนี้คุณก็ไม่ต้องอะไรมากอยู่สวยๆหล่อๆของคุณไปแล้วคุณก็พิจารณาเขาแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชื่อว่าถ้าจะปิดคลิปไปจบๆเลยแบบนี้ชาวราศีเมถุนอาจจะรู้สึกแบบเอาเราไม่พูดถึงการเงินเลยหรออะไรอย่างเงี้ยคือ การเงินปีนี้นะคะพี่หมอมองว่า มันก็ถือเป็นเป้าหมายหนึ่งของชาวราศีเมถุนเหมือนกันค่ะพอเปิดมาก็เป็นไพ่แปดเหรียญเลยเนาะแต่จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้พูดแล้วพูดเยอะด้วย มันขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรและคุณลงมือทำและคุณพัฒนาตัวเองมันก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นการเงินปีนี้พี่หมอมองว่ามันไม่ได้มันไม่ได้แย่นะไม่แย่เลยเพียงแต่ว่า มันจะ มันจะเป็นไปตามเป้าหมายของแต่ละคนยังไงมากกว่าค่ะแต่ถ้าถามเป็นสถานการณ์ อืมปีนี้หลายคนมีเกณฑ์เรื่องของ อ่าการดูแลตัวเองที่เยอะขึ้นนะคะใช้เงินไปกับการดูแลตัวเองเป็นเป็นรูปลักษณ์ภายนอกก็ได้ไปจนถึงภายในแล้วก็ เป็นการพัฒนาตัวเองอย่างการไปเรียนนะคะไปลงเรียนคอร์สนู้นนี้นั้นเพื่อเสริมความรู้ความสามารถตัวเองเป็นไปได้หมดเลยค่ะนะคะอันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายหลักๆในปีนี้หรือว่าเรื่องที่ข้องเกี่ยวแล้วกันเนาะกับการเงินในปีนี้แล้วก็ใน part ของการที่จะหามันเข้ามาเนี่ยสามารถบ่งบอกได้ว่าปีนี้เราจะใช้ไอ้ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยแหละอย่างเต็มที่เลยในการที่จะหาเงินนะคะหรือว่าสร้างรายได้ให้กับตัวเองแต่ถ้าถามพี่หมอว่าแล้วมันมีเกณฑ์ติดขัดบ้างไหมหนูอยากรู้ก็จะบอกว่าปีนี้โดยส่วนใหญ่นะคะเท่าที่มองตรงนี้นะมองว่ามีบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะก็มีอารมณ์เหมือน จัดการรายจ่ายได้ไม่ค่อยดีบ้างนะคะบริหารเงินได้ไม่ค่อยดีบ้างเป็นบางช่วงบางเวลาค่ะแต่ท้ายสุดแล้วอ่ะถ้าถ้ามองกันตามหน้าไพ่มองว่าชาวเมถุนเนี่ยสามารถที่จะ เอาอยู่แหละหมายถึงว่า รับมือได้อ่าสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้แล้วก็มันไม่ได้เครียดมากนะคะ ส่วนใหญ่มันจะมาเป็นเวแบบ เบื่อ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 นะจริงๆนะเบื่อทั้งใช้เงินเบื่อทั้งหาเงินมันจะมีบ้างนะคะเป็นบางช่วงซึ่งมันก็จะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องงานอ้อพี่หมอยังพูดอุปสรรคไม่หมดสิเนาะไปโฟกัสความรักเพราะว่าไพ่ความรักมันเยอะนะคะ ลืมเรื่องงานได้ไงล่ะ ใน part การงานเนี่ยเหมือนกันนะคะ มันจะมีช่วงหนึ่งจังหวะหนึ่งนะในไพ่คุณจะต้องแบบ ยอมสละอะไรบางอย่างค่ะ เท่าที่พี่หมอเห็นนะสละอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้อย่างอื่นนะเข้ามาเป็นเป็นโอกาสที่ดีกว่าเนี่ยเข้ามาแทนนะคะ แล้วก็ บางช่วงเนี่ยเราจะรู้สึกเหนื่อยๆหน่อยนะช่วงปลายปลายปีมันจะมีตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีไปจนถึง เดี๋ยวนะมกราคมกุมภามีนาเมษายนมิถุนา ตั้งแต่ช่วงกรกฎาสิงหากันยาสามช่วงเนี้ยมันจะเฉยๆหน่อยค่ะเรื่องการงาน แต่มันก็แค่เฉยนะมันมันไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรขนาดนั้นนะคะ พี่หมอมองเป็นประเด็นแบบว่ามันน่าเบื่อเออเหมือนทำแล้วมันไม่สนุกมันไม่จอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเลยหรือว่ามีโอกาสที่ งานที่เราทำหรือว่ารับผิดชอบในช่วงนั้นนะคะ มันจะ เป็นงานที่เราเราไม่จอยอะ <laughs> ประมาณนี้แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำนะคะเลี่ยงไม่ได้แล้วก็อย่าลืมเราดึงเราดึงสิ่งที่ไพ่พยายามโค้ชเรามาตลอดนะคะก็คือ ปีนี้คุณต้องพัฒนาตัวเองเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่างานอ่ะคุณมองงานเป็นเป็นเป้าหมายความสำเร็จในลักษณะที่มันกดดันอ่ะคุณจะกดดันตัวเองแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณลองปล่อยจอยเนาะทำแบบสบายๆชิลๆแล้วก็โฟกัสในแต่ละวันพี่หมอเชื่อว่า มันจะโอเคค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนสรุปรวมแล้วปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีดีแบบกลางๆค่อนไปทาง ขึ้นข้างบน <laughs> ก็คือกลางไปทางบวกแล้วกันนะคะถือว่าโอเคค่ะสำหรับใครหลายๆคนนะใช้คำว่าเรื่อยๆสบายๆแต่ว่ามันจะไปโดดเด่นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์สร้าง โอกาสต่างๆในชีวิตอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ อ่ะ เอ่อกำลังพยายามมองว่ามันจะมีอ๋ออีกเรื่อง <laughs> มาทีละเรื่องสองเรื่องปีนี้ใครอยากออกรถนะพี่หมอมองว่ามีเกณฑ์ปีนี้ใครอยากซื้อบ้านก็มองว่ามีเกณฑ์คือมีทั้งสองเรื่อง แต่ก็นั่นล่ะค่ะทั้งสองเรื่องจะต้องอยู่ในเป้าหมายของคุณไม่ใช่แบบสมมติเปิดต้นปีมาคุณรู้สึกว่าปีเชื่อเหอะพี่หมอว่าเมถุนเปิดต้นต้นต้นปีนี้มาคุณคิดแค่ว่าขอให้ปีนี้เป็นปีที่สบายๆ ในความรู้สึกคือเป็นอย่างนั้นเลยแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายว่าปีนี้ขอให้เป็นปีที่แบบ ถ้าฉันจะทำอะไรแล้วเนี่ยเออมันจะต้องประสบความสำเร็จนะแล้วฉันก็วางแผนฉันจะซื้อรถแล้วคุณก็ทำมันก็จะได้ค่ะต้องเป็นแบบนี้แต่ไม่ใช่คุณมาคิดว่างั้นปีนี้ขอให้เป็นปีที่มันสบายๆอย่างที่ไพ่บอกพอละพอใจละแล้วอยู่ๆรถมันโผล่มาก็ไม่ได้นะคะ มันจะสามารถไปคิดในระหว่างปีก็ได้ ไม่จำเป็นต้องต้นปีขนาดนั้น แต่ขออย่างเดียวคือมันต้องเป็นเป้าหมายของคุณ ย้ำแค่นี้แหละ มันจะต้องเป็นเป้าหมายที่คุณอยากให้มันเกิด ไม่ใช่ว่าเป้าหมาย มัน มันจะไม่ได้ได้มาแบบฟุกๆงงๆค่ะ มันจะได้มาเพราะคุณคิดลงมือทำวางแผนประมาณนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือภาพรวมค่ะของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน ก็อย่างที่พูดนะคะว่า ในแต่ละเดือนเนี่ยเรายังลงคลิป สิบสอง ราศี สิบสอง ลัคนาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการที่พี่หมอคิดว่าตัดสินใจทำคลิปภาพรวมคลิปเดียวไปเลยเนี่ยตอบโจทย์แล้วแหละเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปฟังรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละเดือนเอาดีกว่าว่าการงานเดือนนี้เป็นยังไง การเงินเดือนนี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ มันน่าจะโอเคกว่า แล้วก็มันยังจะมีคลิปไตรมาสนะ นั่นก็แยกดีร้ายให้อีกนะคะ ซึ่งคิดว่าแค่เนี้ยน่าจะครอบคลุมแล้วอะดีกว่าเราอ่านทับซ้อนกันหลายเรื่องหลายคลิปเกินไปนะคะ กลัวจะงง กลัวจะจำกันไม่ไหวนะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็อยากฝากแล้วกันนะคะ ฝากชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน เดี๋ยวประมาณกลางเดือนก็จะทยอยออกคลิปเดือนมกราแล้วนะคะ คลิปเนี้ยพี่หมออัดตอนพฤศจิ แต่ว่าจะลงตอนเดือนธันวาค่ะ ก็ตอนที่คุณฟังอยู่เนี่ย มันคือเดือนธันวาคมเนาะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้แหละค่ะ เดี๋ยวกลางเดือนก็จะมี คลิป สิบสอง ราศี สิบสอง ลัคนาการงานการเงินค่ะ เดือนมกราความรักความสัมพันธ์เดือนมกราปีหกแปด มารอฟังกัน แล้วก็มีดีร้ายไตรมาสแรกด้วยนะคะ อยู่ในช่วงปีใหม่ อยากฝากทุกคนด้วย แล้วก็เดือนนี้นะคะ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครที่เป็นสายเล่น pick a deck pickacard นะคะ หัวข้อที่พี่หมอหยิบมาทำส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับปีหกแปดหมดเลย ก็อยากฝากทุกคนแล้วกันนะ มารอเล่นกันนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณชาวเมถุนมากๆเหมือนเดิมค่ะ หากว่าพี่หมอทำอะไรผิดพลาดประการใดค่ะ ต้องขออภัยทุกคนล่วงหน้า แล้วก็อย่างที่พูดเสมอว่ายังคงพัฒนาตัวเองอยู่นะ แต่ก็ ดีดีขึ้นบ้าง เสมอตัวบ้าง หรืออาจจะแย่ลงบ้างในบางวันก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ไม่มีวันไหนที่ <laughs> อยากพูดนะ ไม่มีวันไหนที่หยุดพัฒนาเลยนะ เพราะอยากให้คลิปมันออกมาดีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังเป็นกำลังใจให้กัน support กัน แล้วก็ให้โอกาสกันแล้วกันนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาวเมถุน สวัสดีค่ะ